ซ้อมไปจังมือพี่
กำลังบวชศึกใหม่เนาะ ให้ คนน่ะคนมันยิงปืนเลยนั่นเอาเลยนั่นน่ะเห็นบ่ แม่มันใช้เบียร์ ตัวนี้กูไปแล้วนะ เลือดแดงตัวกระซัง แดงตัวกระซังตัวนี้บ่ได้เบียร์ตาหมอเนี่ยหมอ ก็อีสานน่ะหยุดก่อนน่ะ
นี่นะ
ไปโลดปีนขึ้นไปโลดไปโลดเดี๋ยวก็ล้ม
เวลามึงเจ้าอยู่อย่าเขา
โอ้ยอยากเรียนผมว่าไกลๆ
มันนี่มันแล่นเบียดทุ่น
บ่ได้แต่ว่าเขาได้เรียนแต่ว่าสวยไม่ดอก
สูสีสูสี สูสีสูสีสูสี
เดี๋ยวมันบ่ได้เนี่ยเดี๋ยวมันบ่ได้ อันนั้น
สูสีสูสีเอาพวกเด็กอัดแล้วเอา
เสียอย่าง
เที่ยวกลับ เที่ยวที่3ครับเที่ยวที่3เมื่อกี้เสมอกัน
ไอ้ใจอย่างกูเลยดีกว่านี่
แม่งไอ้เบี้ยวไม่รู้ว่ะ
น้ำน้ำน้ำให้น้ำให้น้ำให้ น้ำน้ำน้ำ
แม่งมือเบี้ยวมือว่ะ
แกมือให้น้ำมาน้ำน้ำ
ดูมือคือน้ำแล้ว
เฮ้ยกูกล้าแพ้วยังว่าหวี เฮ้ยมันอยู่ต่างกันเฮ้ยมันต่างกัน
ส่งการส่งการส่ง
น้ำให้เนี่ยเดี๋ยวมัน
ไปแล้ว
เดี๋ยวจ้า
แดงเลยนั่น แดงกิโลมา
ไปเลย เดี๋ยวมันต้องไปตลอดเดียว
การจะส่ง เนี่ยเบิ้ง วิธีท่ายวิธีไพ่ส่ง
เปี้ยลาน
เอาคนยินบางคน
มือหรือไม่ได้ ดึงนั่น
โอ้ยให้มึงก็ เดินเดินไปมาครับ
ปีเดียว
มึงจะตัดมาเด้อนั่น
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
แพ้เฮาแพ้เฮาเก้าไปรอดไปรอดแพ้เก้าแพ้เก้า
แพ้วแต่
แพ้เดี๋ยวมันอยู่แล้วแหมมันเปียมาหาอยู่แล้ว โอ้ยแพ้วแพ้ประมาณเนี่ยบอกแพ้มันประมาณ บอก
ไม่ใช่เอาเลยไม่ใช่บาดอย่างเดียว
มันยิงปืนอย่างเดียวเลยเนี่ยเขาบอกเขามาเขายิงเลยเลย
ตู้ไพ่ว่าทัน
ที่จริงน่ะก็ให้เรือเขามาเขายิงเลยเห็นบ่ เพราะว่า เขาต้องถอยเรือไปไกลๆก่อนหน่อยเรืออะไรเขา
นี่อะไรมาเอา
แต่ว่าเขาได้เปลี่ยนและเด้แต่ว่า โอ้ย
แต่ว่าเบิร์ด
บ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่องเลยบ่ได้เรื่องเลย
เรื่องปั๊บเลย
เอ้ย
ปั๊บยิงเลยเลย
เออ เอ้ายังก็ยิงเร็วแต่กูว่ามันก็สู้แดงไปดอก ถ้านี่นับอย่างแห้งถ้าบ่ถึงเงา
บ่ชนเลยอ่ะ ทางคุณกำลังสิดีกว่าได้บ่นี่กำลังสิเหลือเด้ทางนี้จะหมดเด้นี่
เบิด90อยู่นี่หมดแล้วนี่ เฮ้ย บ่ทันดอก
ขนาดหนึ่งกว่า เนี่ยพายเรือบ่จำเป็นต้องอัด
กลางมัน
เขาจะตื้อน้ำแข็งก่อน
มันแล่นอยู่
บ่ต้องจำเป็นต้องจำเป็นต้องดิ้นเลย
ดึงน้ำให้ได้
ดึงน้ำแน่นๆน่ะ
น้ำบ่ได้เว้ย
ก่อนไพ่จริงเดี๋ยวก่อน
เขาสิตายอยู่
ไพ่จริงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวก่อน
เห็นบ่น่ะโยกดึงแน่นๆ
เลือกคิว
อึบอึบ
นั่นกูเลยเลยนั่นไปนอนหนึ่งกูให้อัดเลยกูว่า เรียกบ่ขึ้น ว้าจะได้ก็เอาละ
เขาแล้วนั่น
เขามึงก็เมื่อยแล้วนี่
หมดแล้วนั่น
เบิดจอยเราอีหลี
หมดแล้ว
อารมณ์กับมันก็อารมณ์เหลา
อย่าไปหาเขาเด้อลงเอ้ย เฮ้ย สูสีสูสีสูสีเอา อะไรกันเส้นสุดท้ายเอา
เส้นได้เส้นได้
สิไล่เขาบ่นี่
บ่เขาดอก
บ่เขาได้นอนไป
มันหมดเด้อนั่น
หมดตัวนั่นน่ะ
น้ำเงินมันหมดเด้อมันเป็นธรรมดาเด้อนั่น
นอนไปแล้วนั่นน่ะ
น้ำเงินหมดเด้อนั่น
หมดแล้วดึงได้เด้
แดงอัดเลยเด้อนั่น
แดงร้อยแล้วร้อยนะร้อย
เอิด
น้ำไปนั่นเอิดน้ำนั่นนะเอิดนั่นน่ะ
จะได้ต่างๆ
เบิดไหนมาในยิ่งอยู่
สูน้ำเงินมาได้เด้ เจ๊บ่นี่
ตัวสูงไปเนาะ
สูน้ำเงินมาได้
เงินแน่นวัว
สูงไปเนาะ
หรือน้ำแข็งนี่นี่
สูน้ำเงินมาได้
เงินวะ แกงเขาไทย มึงเชื่อมึงมันบอกดี มึงบอกดี
ไทยทั้งนี้มันซุ่มบ่ค่อยได้
โก้ฉะนั้น
แต่แดงได้เบาอ่ะ โอ้อารมณ์ขึ้น อารมณ์ขึ้นอารมณ์ขึ้น อารมณ์ไปแล้วอารมณ์ไปแล้วคุณ
เดี๋ยวลูกไปเนาะ
เลือกเตะ ไปทางซ้ายเลือกเตะ ตับเอาไว้
มันนั่นมัน ไข่เคียงไข่ผู้แดงไข่เคียง จะช่วยอยู่ได้แต่ว่า
นักที่คืออันนั้นลง
ไข่แห้งกว่า
อันนั้นลง
เอออันนั้นลงไข่แห้งกว่า ลงไข่มันตัวลูกไข่
น้ำเงินชนะ โอ้แดงชนะแดงชนะ
โอ้ผมเห็นมือท่านิ่งอยู่ เฮ้ยเฮ้ยออกอย่างเดียวเว้ย ไปไป ไปไป
เยอะก่อนเลย
ไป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 
เอาก่อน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 
เหยียบมาแล้วเหยียบมาแล้ว
ก่อนก่อนก่อน
เหยียบมาแล้ว กอดคอมาแล้วไปไป เอาจังหวะนี้ไว้
ไปก่อนไปก่อนไป
ไป
ไป
เอาไป
ล็อกไปเลยล็อกไปเลยล็อกไปเลย
ไปไปโดนสูงเอา
เอาก่อนแป้งเยอะนะมึง แป้งเบาเราเมื่อไหร่ เธองำเหรอ
ไอ้พ่อยังได้คัด
ขาดหัวละตัวนั้น
ยังหัวแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ไปว่าไรแล้ว
ไปว่าไรแล้ว นั่นถ้ากันปล่อยไปแล้วก็ไม่หอดแค่อยู่ตรงนั้น ถ้ากันยกขึ้นไปแล้ว
มันวัดพัดมาขึ้นครับ
ที่
ไปเร็วเลย
บอกจะขาแม่คำแม่ขา
ขาคำไว้
เอาขานางยองหย่อลงไหลจุด
ขนาดลงไปเดี๋ยวขายเหยียบเจละเจละเนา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 ะโอ้ยอันตรายเลย
กินแล้ว
อุ้ยนั่น ลื่นมันลื่นลูกมันลื่น
อยากเลยเบิด ยังหัว ยังหัวเราได้หน่อยไอ้เอ้ย
เป็นตัวอย่างไอ้เลย
ไอ้หรอกนะ
เฮ้ยเฮ้ยไปตัวตัวมึงก็ เฮ้ย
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 ให้
เฮ้ยกันไหนทหารล้วนทหารโตเต็มโตเลยนะ กล้าปดกล้าปด นี่น่ะนี่น่ะด้วยป้ายบนนี่
ที่โทรศัพท์นี่
แล้วครับเอาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
มาคนบ้านเฮาถูกคนบ้านกองกำลังกอง
เกิดอุบัติเหตุ ฝีพายผู้หญิงครับ
ในการเดินทาง
มีการ ลื่น หัวขิดครับ สูญเงินมาได้ครับ สูญเงินมาได้ โอ้แต่ว่าถ้าไปลักษณะนี้บ่แน่เด้อดิไปลักษณะนี้บ่แน่เด้อนี่
แต่ว่าแห้งแห้งแห้งท่านี่แห้งดีกว่า
เลือดแดงแดงได้เปรียบว่าแดงได้เปรียบ แดงแดงได้เปรียบเลือดเบากว่า แดงแดงเบากว่าแดงเบากว่า
แต่ข้อตัวหนักแต่ข้อมา
แต่ข้อเลย คนดึงหนักหนอก
เอาอยู่
มันอยู่ข้างหลังข้อนี่ มันลม
แดงแดงแดงเลยต่อ แก่ตามไป
<laughs>
ดึงแล้ว ออกเรือ
เบิ่งไกลๆเมาเบิ่งระยะไกล
เออ
ดึงยาว
เออเบิ่งระยะไกล
ดึงไป
ตัวนี้เขาดึง เขาบ่อัด
นี่ดึงล็อกดึงไอ้ที่
เจ้าดึงมาได้เขาอัดเลยได้บัดนี้ นี่เขาไพ่ เขาดึงสตูก เขาดึงสตูก เขาดึงสตูกหลอกแล้ว
ไปแล้วคุณ ไปแล้วคุณ
เดี๋ยวมันไปอยู่แล้วล่ะ
แดงนำเลย
น้ำอยู่ขาดหางแล้ว
ขาดหรอก
ขาดแล้วนั่น ขาดหางแล้วนั่น
ไพ่แห้งเขาไพ่แห้งเสมอกันสี่ไพ่เขาไง แต่ไพ่แห้งบ่แห้ง
ไปเยี่ยววะนั่น ป่าอ้อยนั่น
แดงเขาแล้ว
เงินเงิน
แดงชนะ
พ่อพายกี่คนน่ะ แล้วพ่อพายกี่ลำ
มันกราบอยู่คู่
ก็แล้วคนแข่ง
ต้องดึงอยู่
ใช่พ่อ
ยังไม่เห็น
เขาไม่มาแล้วคือแข่งไปเลยเหรอ
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวพายลำเดียวคือทีม
ลำเดียวห้องปั๊มแล้วเว้ย